บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มปีสอง ณ โรงเรียนวัดบางกระ จังหวัดราชบุรี โครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มปีสอง ได้เดินทางลงพื้นที่ชุมชน รอบๆโรงงานในเครือบริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน เพื่อเติมรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขที่โรงเรียนวัดบางกระ จังหวัดราชบุรี
ทำกิจกรรมที่ไทยเบฟมาจัดนะครับก็จะช่วยให้เด็กได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับได้มีทักษะในเรื่องของการร้องเพลงทักษะในเรื่องของศิลปะนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเด็กนักเรียนในต่อไปในอนาคตที่จะนำความรู้ในด้านต่างๆนี้นะครับไปใช้หรือได้ว่า โรงเรียนเราเองนะครับชุมชนชุมชนของเราเองก็โชคดีนะครับที่ได้รับกิจกรรมในตรงนี้ก็ขอ ต้องขอขอบคุณทางบริษัทไทยเบฟเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ
โครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มปีสอง ได้นำกิจกรรมด้านศิลปะวาดภาพ ดนตรี และกีฬาฟุตบอล โดยมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ร่วมลงพื้นที่ให้ความรู้ เสริมสร้างทักษะให้แก่เยาวชนในท้องถิ่น ภายใต้กิจกรรมที่มีชื่อว่า Sport Art and Music Workshop
ในแง่ของน้องๆเยาวชนก็อาจจะเป็นในสิ่งที่ทำให้เขาเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป เป็นแรงสำคัญที่ถ้ากีฬาก็อาจจะเป็นตัวแทนนะคะ โดยที่มี ผลิตภัณฑ์ของทางไทยเบฟเนี่ยเข้าไปสนับสนุนและมีโครงการ และก็เป็นชื่อเสียงของจังหวัดต่อไปค่ะ
เอ่อไปเรียนวาดภาพกับพี่ๆเขาค่ะ พี่ๆเขาใจดีมากเลยค่ะ ใจดีที่มาจัดกิจกรรมอย่างนี้ขอให้มาจัดต่อไปอีกค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มปีสอง ณ โรงเรียนวัดบางกระ จังหวัดราชบุรี เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน